สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ ให้
อัน Enjoy Lifestyle ให้อัน MADAM HED MUSHROOM ก็ Enjoy อัน
คุณนายใส่ คุณนายใส่หั่นหอม
Lifestyle เดนมาร์กเด้อจ้ะเด้อสิมาให้เพิ่นอันแม่ครัวแม่ครัวอีหยังเขาเอิ้นแม่ครัว
แม่ครัวหัวเห็ด
อีหยัง แม่ครัวหัวเห็ดเพิ่นสิมาเฮ็ดอันสปริงโรลให้หลานสาวเพิ่นหลานสาวเพิ่นสิจัดงานแล้วสิต้อนหลานเขยแล้ว <laughs> บอกมาเลยอยากหัว
เฮ็ดสปริงโรลต้อนรับร้านเคยพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เฮ็ดสปริงโรลเดี๋ยวสิมาห่อสปริงโรลกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ากินข้าวกินน้ำแล้วกับ มาเฮ็ดอันนี้กันต่อ
ไหว ไปนะที่เจ้าก็ต้องมาหยากกำดอกถ้า
เจ้าจะคอยเฮ็ดหยัง
เจ้าจะไปยืนพัดกันอันนี้แล้วก็จังเอาเนื้อลง
มามามา
ผุนใหญ่กล่องไปจ้างผุนไปยืนเพิ่นผ้าเพิ่นพัดจ้างผุนไปเท่านี้
มามาพี่น้องมามามาเด้อใหญ่ใหญ่ใหญ่มอง
มาเบิ่งเจยไห้พ่อแม่
ถือไกลแล้วไห้แล้วเสียใจ
ใส่ลายเปลืองวาย
พี่น้องเอ้ยอย่าแนมพุ่งกันเด้อกินข้าวกันกินแบบสุดๆเลยแซ่บคักแซ่บแน่ ไผเป็นไผไผก็ว่าไผแล้ว
อันเบิ่งแก้มเราแดงๆอองตอง
เนี่ยละแดงเพิ่นว่าอันเพชรสันติเพิ่นว่าห่วยเพชรตัว เฮาว่ายังบ่พอว่าซั่นโอ้ยจะสิเอาซ้ำใดตัวใดค้านนี่บ่ อันนี้เหรอคะ
บ่แข็งต้องเอานี่พ่อแม่
บ่แข็ง ต้องเอาแข็งๆมันบ่
เอาแข็งแข็งค่ะมันแข็งแข็งพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
หอมลงไปค่ะ ใครไม่หอมเราหอม
เดี๋ยวบ่หอมเฮาหอมมาสิ ขอบคุณค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดครัว ย้ายครัวมาเฮือนคุณ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กก็จะเด้อเลิกงานแล้วก็เรียนน้ำกดกันคือเก่า
มาซอยกัน มาซอยกันพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้เข้าป่านะคะ
บอกค่ะเพราะว่าฟ้าเป็นคุ้มฝนนะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเพิ่นก็อยากไปอยู่แพทเลยว่า นั่งไปนั่งบ่ได้จ้ะถ้าไปผู้เดียวซะมื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นให้รับไปแสดงผู้เดียวพี่น้องจ๋า
แดงเขียว มันนี่แล้วมันนี่อยู่บ้านเพื่อนกันกับพี่โลยลูกเคยกัน
แม่นเฮ็ดให้ร้านเคยเพิ่น
ร้านเคย มาเด้อ ร้านเคยกับเป็นตะแพงค่ะ
ไหว เจ๊เพิ่นเว้าไหว
เป็นคนทอดที่ไหนมาแต่แบบ แล้วต้องชอบที่เป็น
เจ๊เพิ่นชอบ
ทาน้องไงน้องบนก็คือสิทายากเหลือเกินพ่อแม่พี่น้องนะ
แม่นหยัง
ลูกสะใภ้
อ๋อ
เบิ่งไปเบิ่งลูกเขยก่อนเอาล่ะ
<laughs> ลูกชายสองคนก็จะอีหยังพากันหาผู้สาวแบบใกล้ๆบ่หามันสิได้นะเขาจะเทื่อติอันลูกไผ่หมู่เฮา
บ่ได้ดอก
น้องไอ้กับน้องบอลพี่น้องอีหลีบอกซื่อๆผู้สาวอยู่ไกลๆบ่มักไปมักอยู่ไกลๆพุ่น
ผู้หนึ่งอยู่นอร์เวย์ผู้หนึ่งอยู่สวิตเซอร์แลนด์
ผู้หนึงอยู่นอร์เวย์ผู้หนึงอยู่สวิตเซอร์แลนด์ เอาเข้าไปแฟดว่า เอาลืมบอกวิธีสูตรของคุณเอ็นจอย เพิ่นก็สิ ผัดหอม หอมหอมหัวใหญ่เฮาพี่น้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆๆๆแล้วก็ผัดจนว่าสีเพิ่นเนี่ยแบบว่าสีเพิ่นออกแบบ เปลี่ยนสีให้เป็นสีแบบว่าสีอันสุกๆเห็นไหมพี่น้องจ๋า เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องก็สิงงสีสุกๆแนวใดเนาะ นั่นล่ะสีนั่นล่ะพี่น้องเปลี่ยนสี แล้วก็ผัดเนื้อกับอันนี้ให้เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ สูตรนี่นี่ขายดีเด้อคุณเอ็นจอยว่าได้ขายทั่วที่สูตรคุณเอ็นจอย
อาทิตย์ละ 2 เทื่อคุณแม่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เราจะแม่นเล่าคัก
คนค่ะ
จ้ะคนมีหยังสิเฮ็ดอีกบ่ฮะโอเค
บอค่ะเลยจะหั่นผักกับพ่อแล้วค่ะ
จ้ะ
นอกนั้นเตรียมพร้อมหมดแล้ว
สองคนซอยกันห่อข้าวเดียวเนาะ
มึงกลางคุณเด่นจอยว่าซั่น เฮ็ดแต่งานก่อสร้างพ่อแม่พี่น้องเด้อ
<laughs> จะว่างานก่อสร้างจะว่างานอันนี้ว่าติ
ได้ผัวฝรั่งก็นึกว่าสิได้เป็นคุณนายแต่ได้แท้ผัวพาเฮ็ดงานก่อสร้าง
<laughs> จากวงแขนกล้ามเป็นมัดมัดพูดนะพูดนะ <laughs>
บอกซื่อๆเพิ่นสิบ่เชื่อก็ต้องโซ่
เพิ่นสิบ่เสียต้องโซ่ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
โซ่แล้ว
เอาล่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ พ่อแม่พี่น้องนี่คุณเอ็นจอยเพิ่นได้นี่พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเอามาให้สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อเพราะว่าพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นบ่ประสงค์ที่จะออกกล้องโอ้ยจะแม่เพิ่นดีใจเพิ่นเต้นดุยดุยดุยเพชรไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นว่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพ่อปู่แม่ย่าอัน บูชามาให้เพิ่น บ้านเฮาเอิ้นบูชาเนาะนี่ตาหักคักอุ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋า อุ้ยผู้ลางคนเพิ่นดีใจพุ่นน่ะ
แล้วคนดีที่ปานปาไปดีได้นะ
นี่เพิ่น สร้างน้อยจะแม่นเพิ่นไปตาหักคักโอ้ยเดี๋ยวสร้างสี่โตพุ่นน่ะพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งเด้อจ้ะเด้อนี่หาหม่องตั้งพุ่นน่ะหิ้งพระเฮาก็มีบ่ได้ยากเนาะ
แม่น
โอ้ยไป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 งามคักเนาะสร้างแหม งามงาม เพิ่นกำลังปรุงพ่อแม่พี่น้องแม่ครัวกำลังปรุง
อันนี้ซอสหวานนะจ๊ะเด้อ
จ้ะแพ็กก็ซื้อมาใส่คือกัน
ซอสหวาน ABC
แซ่บ ผัดเครื่องผัดข้าวก็ใส่ได้แซ่บ
แม่นจ้ะ อันนี้วุ้นเส้นนี่ลวกแล้วเด้อจ้ะเด้อ
จ้ะ ปุ่นซิมให้เบิ่งพร้อม <laughs> ปุ่นผักเพิ่นก็หั่นเองพี่น้องจ๋า
อันนี้ก็ใส่ลงไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะวิตามินล้วนๆ
ลงไปเลย จ้ะ สุดยอดกินเข้าไป
อ้าว
แม่นหยังคะ
คือแบบปรุงไปเล่นมันค่ะ
ฮะ
ปรุงนี่สิ เลิศคือกันจังได๋ก็เลิศคือกัน
เลิศคือกัน
เพราะว่าวุ้นเส้นใส่ทีหลังเพราะว่าวุ้นเส้นลวกมาแล้ว
แม่น
อ้าวเพิ่มไฟขึ้นอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเฮานั่งห่อสองคนคราวเดียวเนาะ
แม่น
เมื่อแล้วเพิ่นปู่ย่าไปแล้วปู่ย่าก็ไปตาฮักหลาย
เลิกเพิ่งเลิกงานมา
เห็นอยู่เพิ่นหันมื้อใดบางเฮาบางๆเฮาค่อยเข้าไปอันร้านขายของเก่าเพิ่นเนาะ
แม่น
สิไปหากระตาสิได้พี่น้องสิเอากระตางามๆไปถ้าเก็บเห็ด
หากระตาหน่อย กระตาใหญ่กระบุงกระสอบทราย
จักสิเอากระตาแบบใดมีทุกรูปแบบ <laughs> ไม่ต้องอยากหัว
เห็นเขาเจ้าขายอยู่ใน เฟซบุ๊กแต่บ้านอยู่ไกลเหลือเกินเขาเจ้าขายแค่20คน เป็นห่วงกลมๆแล้วก็เป็นเซลล์มาจังซี่โอ้
เนาะ ว้าย
ยใส่ผักละงามคัก
เนาะคือสิงามคัก
เขาเจ้าขายใบละ20คน
อยู่หม้องใดล่ะคะ
คือจังนั้นพี่ประกาศขายในเฟซบุ๊กจังซี่แหม
อ๋ออยู่บ่อวิส
เอเกนปูเกนปู
บวกทิ้งหยังล่ะพวกนั้นเออแม่นๆๆ
ที่ขายของเก่าน่ะที่จริงอะ
จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ก็สิใส่น้ำตาลเด้อพ่อแม่พี่น้องน้ำตาลหน่อย
จ้ะ
น้ำตาลนะจ๊ะบ่แม่นผงนัว
ผงนัวไม่ใส่นะจ๊ะ สปริงโรลใส่บ่
ใส่ด้วยกันจ้ะ
เอาใส่อยู่ตัวนี้โอ้ยนึกว่าบ่ใส่
ไม่ค่ะใส่บ่ใส่บ่ได้
ไว้บ่ได้ว่าหยังได้ทางนี้
อันนี้ชูรสนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แซ่บ อันนี้ของแท้จ้ะชูรส
อันนี้ของแท้จบค่ะเพราะว่าหม้อมันใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
จบ จ้ะ อันก็ตามความละใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายนัวหลายบอกกันเป็นลิ้นพันกันอันนี้เกลือนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
นี่ เกียร์จ้ะเกียร์
อันนี้เกลือจ้ะเกลือเด้อ
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องทำไปเฮ็ดตามสูตรคุณเอนจอยไลฟ์สไตล์เดนมาร์กได้เพราะว่าหยังเพราะว่าสูตรเพิ่นนี่แซ่บอีหลีฝรั่งทางใดกินก็ติดใจจ้ะแล้วก็รสดี
ฝรั่งแผนกตัวนี้ติดใจพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
แล้ว
พ่อจ้ะ
เฮ็ดสปริงโรลขายทีละ2รอบ3รอบพุ่นเด้อพี่น้อง
ไม่ค่ะ
แต่แม่นเลาคัก พริกไทย นี่แหละ รสมันต้อง เข้มข้นเนาะมันค่อยสิแซ่บ
เข้มข้นจ้ะเข้มข้น มาปัจจุบันเราก็มาทำการคนเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
คนเลยคนเลย
อันนี้ใส่เนื้อเด้อจ้ะเด้อ
จ้ะ โคเลเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ภาษาอีสานโคเลโคเล
ไอ้ ไอ้ทิพย์ว่าอาจารย์น่าเอาหม้อออกจากเตาใช่ไหมพะนะ
เป็นหยัง
เวลาพักไปมันลืมไปดินั้น
อ๋อ
อันที่เขาซื้อไม่เป็นเซ็ตกับใส่พ่อแม่พี่น้องเสียดายของเก่าอยู่
ไว้นี่แล้วก็โอ้ยผู้ใดสิถิ่มลงเนาะ
ง่ายทิ้งบ่ได้เลย คนให้เครื่องมันเข้ากันจักหน่อย
เดี๋ยวผักยุบก็ใส่ได้แล้ว
แม่นจ้ะ <coughs> บ่ต้องมันยุบหลายปานใดดอกผักพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เวลาห่อมันเปลืองไว้
<laughs>
เรื่องของเรื่อง
แครอทก็ใส่ทีหลังบ่จ้ะ
จ้ะแครอทใส่ทีหลังแครอทบ่จำเป็นต้องผัดให้มันเหนียวเพราะว่ามันสิเสียรสชาติของเขา
เนาะเพิ่นมีความหวานของเพิ่นอยู่แล้วนี่จ้ะ
เพิ่นมีความหวานของเพิ่นจ้า
แครอท
ผมเอาแครอทมาฝาก อยากให้ฝรั่งได้กิน
ฝรั่งก็ติดใจ
ฝรั่งหลุดนิ้วมือ
<laughs>
ปกติคันวุ้นเส้นบ่ลวกน้ำร้อนนี่ก็จะกะสิเอาผัด ใส่กับเนื้อเทื่อเดียวเลยจ้ะผัดใส่กับเนื้อเทื่อเดียวเลยเนาะ อันนี้วุ้นเส้นมันลวกแล้วก็เลยบ่จำเป็นต้องไปผัดก็มาผัดใส่ทีหลังผัดก็ได้
เพราะว่าเฮาก็ไปทอดอยู่แล้ว
แม่นจ้ะ มันสิกลายเป็นอันนิ่มเกินโควตาพ่อแม่พี่น้อง
แม่น จะไม่แซ่บ
คนดูแล้วปล่อยเพิ่นแห้งคนออกกันเนาะ
ปล่อยเพิ่นนะจ้ะจ้ะ มาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเคลียร์พื้นที่แล้วก็สิมาแกะแผ่นรอเพิ่นเด้อคุณเดี๋ยวคอยให้เรายกมาให้เบิ่งแล้วใส่แล้วปรุงเรียบร้อยแล้วใส่แครอทลงไปแล้วพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาดูกัน
แครอทนี่รสชาติของเขาแซ่บหวานอยู่แล้วบ่จำเป็นต้องเป็น
แม่น ปิดไฟเลยใส่แครอทแล้วปิดไฟเลยเขาปรุงเลยเดี๋ยวเราผักยุบไปได้เลย
จ้ะ
เอาจังสิ ขอโทษจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาแล้ว
กำลังเอี้ยมเลยแบบนี้
ไอที่พี่จอยนอนอยู่เด้อพี่น้องมันบ่คักบันไดเพิ่นนอนบันไดเพิ่น ว่าซั่นสิเอาคักๆเลยสองสาวนี่หัวเราฮากระจาย
มื้อหน้าสิพาห้ากระจายคักกว่านี้พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
ไปหาในป่าอย่ามาหาหาแถวนี้มันบ่ได้เพิ่นนอนลูก
เดี๋ยวเขาไล่ออกจากบ้าน
เขาสิไล่ออกจากบ้าน
สิไปหาเฮ็ดไทยคลิปหมด
เขาสิว่าบ่ต้องพากันมานี่อีกแล้วเด้อ สิพากันไปป่าทางใดก็ไป สิลงทะเลลงป่าก็ลง
พากันไปทางใดก็ไปไปเก็บผักบุ้งทางใดก็ไป
แม่นสิไปเก็บหยังก็พากันไปเก็บ บ่ต้องให้เพิ่นทับกันมันบ่จ้ะ
บ่
พอเดี๋ยวเพิ่นสิจับสนบ่ได้เนาะ
เวลาเขาจับมันจังจับ
มาดามก็สิแกะแผ่นให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแล้วห่องามงามแพทย์น่ะบ่ได้เครื่องมันดอกพี่น้องจ้ะ
พี่น้องปานนั้น
ห่องามก็ห่อไว้พร้อม
หมู่บ้านนี่ห่อ50อันห่อ15นาที
นั่นเห็นบ่
แต่ว่าหมู่บ้านนี่ห่อเร็วอีหลีสั่นทดๆอยู่ อยากมันไปหาหมู่เวียดนาม
เป็นหยัง อ๋อห่อสปริงโรลแล้วก็ฟ้าวไป เบิ่งพี่น้อง เมื่อวานแพทย์นี่บ่ได้เฮ็ดหยังเลยกินบักหอยทราย กินบักหอยอันนั้น
ใช่บอกไป
บักหอยคาง
ไม่ใช่บอกไม่ค่ะ
หลับดีไปตาหน่ายเลย
แม่นเอาก็เป็น มักคัก
บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์แต่ว่าขอให้ได้เปิด นอนหลับฟังเสียงดีไปตาหน่ายพ่อแม่พี่น้องจ๋า สุดยอดอีหลี
แต่ว่าคนบอกบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องยามนอนน่ะ
ตื่น เสียงดังอีหยังนี่ตื่น
ตื่นศูนย์บัดโทรทัศน์นี่มัก
ศูนย์พอ เสียง <coughs> นี่ยังตื่นดีค่ะ
ก็บ่แตกต่างคือโทรทัศน์เด้เนาะแต่งศูนย์
บ่แต่ว่าแปลก
เพราะว่าโทรทัศน์มันมีสีแสงมันก็เลยหลับง่ายครับติ
แม่นมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบอันนี้นะ
เพลิดเพลินแล้วก็เคลิ้มย่อยไปแล้วก็หลับไปแล้วบัดนี้
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถืกด่า คนอะไรหน้าตาก็สวยเพิ่นว่าเว้าใหม่ดู
คนอีหยังหน้าตาก็งามงามฮอสปริงโลไปขี้หายอุบาทพะโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่งามของเพิ่นพี่น้องจ๋านั่นที่บอกมันไม่เป็นน่ะนะ
เป็นต้องเป็น
เอาสิเป็นอยู่
มานี่สิให้เบิ่งนี่
ของแพทย์มันแปรพี่น้องมันบ่กลมคือของเราของเรามันกลมคือโดนฟืนนี่เบิ่งงามว่าซั่น
นี่ เฮ็ดมาจังสิบ่ต้องไปแยกมันออกนี่
บ่ได้แยก
นี่เบิ่งนี่จับไปจังนี่จับอันนี้นะแล้วก็ตอมใส่มันเข้าหากันเนี่ยมันก็สิมาอยู่ตรงกลางเห็นบ่น่ะ
จ้ะ เออ จังซี่มันบ่
บ่ต้องย้านมันเจ็บปานนั้น <coughs> วันละ
ย่านแล้วเจ็บ <laughs> นี่บ่
ลองอันไปลองอันแรกไปก่อน เธอจะไปนั่นเวลาเธอเฮ็ดจังซี่
เอาละเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่เวลาเฮ็ดจังซี่นี่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ มันเป็นหยังมันสิบ่กลมน่ะเห็นบ่น่ะ
โอ้ กลมกูรู้เลยบัดนี้นะ <laughs> ยี่กลมแล้วกลมแล้ว
มันกลมแล้ว
กลมแล้วเดี๋ยวเอาใหม่อีกอันนึง
มันเป็นตุปุเหมือนจอยพันเห็นไหมบอกแล้ว
มันต้องตุปูใดมันค่อยงามบ่ตุปูบ่งามใด ถ้าเราไม่ใหญ่นี่เราเฮ็ดแนวใดเราคือว้ายสวยมากเลยพี่น้องจ๋าอุ้ย
ทั้งผู้นึงฟึดฟัดแล้ว เสียง
ทั้งผู้นึงว่ายังอันสองคนมันเสียงดังขึ้นเสียงดังขึ้นอย่าปากพี่น้องเพิ่นสิไล่เฮาออกจากปาก
เดี๋ยวสปริงโรลสิฮอไปแล้ว
เพิ่นสิไล่เฮาออกแล้วอย่าปากอย่าปาก ขอสอนอีกจักอันนี้นะ
ส่วนยังคะ
สอนเฮ้ยอย่าเอ็นจอยแล้วห่อข้าวเดียวเราสิแล้วแล้ว
เลือดมันไปทั้งพี่ เดินออกจากหนทางเฮา พากันแขนสั่นๆจะได้บ้าง แขนสั่นๆ จะไปย่านมันเจ็บปานนั้น
บ่ย่าน บ่ย่าน
ร้อนมันลุกปุ๊บปั๊บยัดเข้าไปนะ
จังสี่มันบ่ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้เห็นบ่ ได้ปะ
หมุนเอาออกมาใหม่
เฮ้ย
เอาออกมาใหม่ จังสันน่ะถึกแล้ว
แล้วก็หมุนหมุน
ปัจจุบันเบิ่ง หมุน หมุนบัดนี้ก็ใส่มันเข้าไปนี่
อืม
เวลาน่ะก็กดลงไปเห็นบ่มันสิเป็นกลุ่มเห็นบ่น่ะ
อืมอืม
เออหลายรอบใกล้จะถือประกอบแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ใจเดียว
จักหน่อยสิถือประกอบแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ยังไง
เด็กอ่อนนักเรียน
เด็กหน่อยนักเรียนเด็กหญิงแพทย์กับเด็กหญิงจอยมาเล่นอะไรกันวันนี้มาเล่นห่อสปริงโรล เสียงดังบ่ค่อยได้พี่น้องนอน ไอ้ทิศแล้ว <coughs> แล้วเราเตือนแล้วฉันเตือนคุณแล้วนะ
คุณโดนใบเตือนมาหนึ่งครั้งแล้วนะ
ครั้งน่าจะเสียงดังนะพี่น้องไอเดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เด้อฝ่าวหอก่อนเดี๋ยวมาให้เบิ่งตอนไก่แล้วเด้อพี่น้องจ้า
ก่อนเขาสิไล่ออก
เขาสิแล้วออกจากบ้าน มาอีกแล้วพี่น้องอย่าปากเว้าค่อยๆกลมแล้วกลมแล้ว กลมลุงปุ่งแล้วบัดนี้
อย่าปากโอ้ยก่อน
กลมแล้วเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวเบิ่งเด้อ อ้ายแล้วสิไปเฮ็ดงานไอ้ทิศพี่จอยเพิ่นสิไปเฮ็ดงาน
เป็นนอนตอนแรกพ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นนอนเพิ่นนอน แล้วว่ามาได้ห้ามเสียงดังนะแล้วว่า เพิ่นเลยว่าจ้าขนาดสิ แล้วเผลอซ้ำนั่นพี่น้องเลยเอาทันทีเลย จ้าอยู่ของบ่เฮ็ดตาม
ก็จ้าอยู่ก็บ่ได้ว่ามาหอดแล้วก็ดังเลย
บ่แล้วก็ค่อยๆดังขึ้นเนาะ บ่ได้สิไปดังทีเดียวล่ะ
เพราะเราเริ่มโกนพวกจอยก็เริ่มดังนะพ่อแม่พี่น้อง
แม่น เราเริ่มโกนข่อยก็เริ่มจัดการความดังของข่อย ขึ้นมาเลย
อดบ่ได้เด้พ่อแม่พี่น้องเคยเสียงดังแม่จ้ะ
บัดนี้ใหญ่ก็ของเจ้านี่อ้วนคัก
กระซ่างมัน
คืออ้วนคักแท้ ได้อยู่แม่นบ่
เพราะว่า อ้วนอยู่แต่ว่ามันแปรของจอยมันบ่ต้องเฮ็ด
มันคือบ่กลม
บอกว่าให้กดใส่ตรงกลางมันน่ะ
กดอยู่
เถียงเด้พ่อแม่พี่น้องคันบอกให้กดอยู่หัวสั่นหัวค้อนแต่เด้อ
นั่น เอาไหมเอาไหมเอาอีกเอาอีกเอาไหมเมื่อกี้ก็ว่าเป็นน่ะดีใจว่าซั่น บ่ได้เรื่องเอาไหม
บอกว่าตรงใส่ตรงกลางมันให้กดเข้าไป เนี่ย ตรงนี้นะจำไว้เนี่ยตรงนี้
เออ
กับตรงนี้นะกดเข้ามาเห็นบ่เนี่ยมันสิ
อืมอืม
เห็นบ่เนี่ยมันสิมากลมเลยเห็นบ่เนี่ยนะ
เออเออ
เห็นบ่
เอออยู่ลืมอีกคือเก่า
เออเดี๋ยวจะเรามากอเคกันดีพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่มันก็กลมแต่
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม
นั่นเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาไหมอีกแล้วพี่น้องจ๋า แล้ว เป็นบ่บุนี่กลัวสิแล้วนี่ ลืมอีกคือเก่าเมื่อกี้คือจังว่าเป็นคือจังส่งดีใจ
อืม
ส่งสิเป็นคือ กดมาจังซี่มันบ่
อืม
แล้วก็นี่ให้เพิ่นกลมมาเลยจังซี่มันบ่
อืมนั่นเห็นบ่
เรากลมแล้ว เรากลมแล้วแล้วก็ ก็เห็นเจ้าเฮ็ดจังซี่เลยเจ้าจับเราแห้งๆโลดต้องย้านเราเจ็บ
อืมจับแห้งๆเลย
แล้วก็
อืมนั่นน่ะ
จังซี่มันบ่
แห้งกว่านี้อีก
บ่ค่อยแห้งปานใด
เห็นบ่นะมันสิเป็นแบบว่าบ่นิ่มจังซั่นมันสิเป็นแข็งๆ
แต่ว่ามันคือบ่งาม <laughs> มันคือเฮ็ดเป็นสีหล่อๆสีหั่น สีบ่ค่อยอันนี้ปานใด
เวลาพับส่วนมันน่ะ
เอาไหมแกะออกเลย
บ่ต้องแกะไว้นั่นน่ะ นี่เวลาพับเก็บจังซี่เห็นบ่ดันมันเข้ามานี่บ่ตรงกลาง มันก็สิเป็นจังซี่ พัดมาเก็บมาฮอดนี่นี่ นี่แค่นี้พอเวลาเฮาหมุนนั่นมันสิเก็บขอบไปหมดเลยเห็นบ่มันสิเก็บมาเห็นบ่
เพิ่นสิเก็บเอง
เห็นบ่มันก็สิมา
โอเค
แค่โพธิ์ส่วนนี้มัน
โอเคอีกแล้วพี่น้องโอเคจักรอบแล้วบ่นี่
38รอบแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่โอเคอยู่นี่
บ่ได้
ก็เป็นโอเคจังได๋ก็แม่ใหญ่สอนในประเทศ
แม่สอนสิเปียง
จังได๋แม่ใหญ่สอนศูนย์ในประเทศ
แม่สอนสิเปียงใส่เจ้าแล้วเจ้าสิโอเคแม่สอน
อย่าย่านมันเจ็บ
บ่ได้บ่ได้มันบ่งาม มันเป็นจังไดล่ะ
คันเจ้าย่านมันเจ็บมันสิแปรมันสิบ่กลม
ข้อยคือบ่ได้ย้านเจ้าเจ็บนะเจ้าคือบ่กลม บ่กลมบ่ว่าอัน
พ่อแม่พี่น้องเอาไม้บรรทัดมาดู ปัจจุบันก็สิใส่ไม้แสตีเด้ปัจจุบัน
เด็กหญิงสังเวียน
สังเวียนลำดวนลำดวน ลำดวนสอนไม่จำสังเวียน ลำดวนเริ่มศูนย์แล้ว
สังเวียนทำไมถึง ไม่จำวะดิ สังเวียนดื้อมาก หวายขอบอกอันนี้กลมมาก
นะ
อันนี้กลมและสวยมาก พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งซอยกันได้งามบ่นี่ กลมบ่ กลมบ่
ไข่อยู่
ใครอยู่เริ่มแล้วพี่น้องจ้านี่เอาอีกจักอันเนาะอย่าปากอย่าปากไอ้ทิศละสิศูนย์ไอ้ทิศ
ไอ้แห่ไอ้แห่
มือได้ก็ไม่ยิงแขวมา ใส่สุดยอดเลยเนาะจ้ะ
สุดยอดของเนื้อลาย เอาใจลูกเขยค่ะ
เอาใจเอาใจ
เอาใจลูกเขยพ่อแม่พี่น้องเอาใจหลานเขยไป
หลานเขยเรา
เดี๋ยวหลานเขยสิตื่นใช่เป็นตะแพงอยู่ คันแม่นวันศุกร์นั่น คันมื้อนี้ยืนฮอวันศุกร์นั่นเปิดน้ำลำไยสู่กันแล้วพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
เปิดบ่ได้มื้อนี้ มื้ออื่นเบียกเต็มหน้าอยู่
กินอุ้งปุ่งจังซี่ล่ะ
อันนี้งามๆก็บอกอันนี้ของแม่ฉันอันนี้ขี้หายของประจอย
อันนี้ขี้หายนี่ของเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเองว่าขี้หลายๆนี่ แม่เป็นคนห่อ
ร้านบอกขี้หายของแม่ ตอนแรกก็จะยองกูบ่เมาร้านเอาของแม่กูเอา
โอ้ยตัวนี้ขี้ลายค่ะพี่จอย ขี้ลายโพด
ถอดยามมื้อแลงมีไปเห็นน้ำเมาดอกนะ
เนาะ ถอดออกมาก็งามเบิดนั่นล่ะ
งามเบิดเหลืองก็แต่ว่าเหลืองนี่ใส่ได้เบิด
แม่น ใส่เฮาสิพ่อบ่
ในตู้เย็นมีอยู่
โอเค
ผัดจากเมื่อวานนี่ก็เหลือนะ
พ่อแม่พี่น้องฝีมือผลงานของคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark คุณที่ไหนพี่น้อง เราห่อข้าวเดียวแพทห่อไปถึง10 อัน <laughs> 100 กว่าอันจ้ะพี่น้องจ๋าแป๊บเดียวเบิ่งฝีมือเพิ่นฝีมือจริงๆพี่น้องจ๋า ยอมรับในฝีมือเพิ่นค่ะฝีมือสุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้อง คุณฟังเสียง
เสียงขวดนี่แซ่บสุดยอด
ว้าย คนกินติดใจทั้งฝรั่งทั้งคนไทย แล้วห่อเก่งอีหลีจ้ะข้าวเดียว เจ้าแม่สปริงโรนะจ๊ะ Enjoy Lifestyle in Denmark อันของ MADAM HED บ่ต้องถามหาแนมหาบ่เห็นกลมกลืนไปกับเพิ่นเพราะว่าห่อแค่10 อัน <laughs> บ่ถึงซ้ำ ถึงบ่ปุ้นี่นี่ล่ะของมาดามนี่ขี้ละได้ <laughs> นี่ก็ของเพิ่นละนี่ <laughs> บ่อยากอวดว่าติเบิ่งของคุณ Enjoy เพิ่นนะเพิ่นหวาย งามคักพี่น้องโพูน
ขนาดแข็งๆเขายังห่อได้นะ
พูน ขนาดแข็งๆเราก็ยังเฮ็ดได้งามอันนี้แข็งๆนี่ของมาดามนะจ๊ะนะของคุณ Enjoy หวายสุดยอดอีหลีเนาะ เลิศเลอ perfect แห้งพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่ง นี่เบิ่งแต่มุมนี้เด้อมุมนั้นห้ามเบิ่งเพราะว่าหยัง <laughs> บ้านได้เก็บกวาดกัน โอ้ยเราเฮ็ดให้หลาน
หลานสาวข่อย
สาวเรา
จัดเต็ม
จัดเต็มให้หลานสาวเราพี่น้อง ไป ไป หวายสุดยอดอีหลีพี่น้องจ๋านี่120 อันเนาะข้าวเดียวพี่จอยเราบ่แม่นแพทจ้ะ แพทน่ะฝอยข้าแต่ฝอยพุ่นน่ะ
จะห่อ110มัน10 บาท
เที่ยงคืนสิแล้วบ่นี่เจ้าเอ้ย จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอลังการงานสร้างบ่มามาคลิปนี้ก็สิพาไปซ้ำนี่แหละจ้ะเบิ่งฝีมือคุณ Enjoy Lifestyle in Denmark คนมีฝีมือได้พ่อแม่พี่น้องจ้ะสุดยอดห่อข้าวเดียว อันนับถือมาดามเราว่าอันเอาไม้บรรทัดมาดูสิตี สอนไม่จำ
จังสอนพ่อแม่พี่น้องจังขั้นเขียวจังอื้อหือเสียกันพ่อแม่พี่น้อง
เอออยู่จ้าอยู่บ่
จ้าสุดหล่อจ้าก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
สุรอ บ่ได้ จักอีหยังไปไปไอทิศแล้วนอนหลับพาไปซ้ำนี่นะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะได้ที่ติดตาม MADAM HED MUSHROOM Enjoy Lifestyle in Denmark เด้อจ้ะเด้ออันมาม่วนมาเฮมาหาค่ายเขียดค่ายเหงาน้ำจันจากพ่อแม่พี่น้องจ้ะอย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งไปรัวๆเลยจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายค่ะ